บ่ลูกเข้าใจบ่เอาให้เป็นนะ อ่าเอาให้เป็น
พิมพ์ เอฟ ซี พิมพ์หน่อยครับ
เก้าเก้า
เก้า
เก้าหนึ่ง
ศาลปู่ขาวสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้อาจารย์แมวจะมาเอาเลขที่ศาลปู่ขาวนะครับปล่อยเลขวันนี้จะได้ตัวไหนเราตามไปดูกันครับผม ครับกับอแมวปล่อยเลขวันนี้ที่ศาลปู่ขาวนะครับเราไปดูกันว่าจะได้ตัวไหน นะครับ
อาที่ออกพรรษมพรรษาอาบุญท่านก็แห่งตาลายให้ลูกให้หลานได้ไปจับใจใส่ซอยในครอบครัวได้ปัว
เป็นยังนอกปูจอ
เป็นหยังเนาะปู
ปูร้องไห้
เป็นยังอีกเนาะเป็นยังไงครับ
พอเสียใจนำลูกน้ำเต้าเสียเงินหลายเด้อลูกเด้อ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง อีกสูงวดอยู่
บ่ต้องไปน้อยใจ
เอางวดนี้เอางวดนี้ งวดนี้ขอใหม่
อ่างวดนี้พอจะเอาให้ตรงๆเอาให้คักๆเด้อลูกเด้อ
ครับครับ
อ่าซื้อได้แล้วมันออกมาตีลังกาให้มันคักๆดีโลก
ครับครับ
น่าเสียใจเอาเพราะว่าได้ที่เป็นลูกเต้าเราหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี อ่าตัวนี้พอเองขอโทษขออภัยเด้อรับผิดแต่เพียงผู้เดียว อาหาบางครั้งบางเดียวมันก็ได้ผิดได้พลาดไปอาที่นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
อาเพราะว่าเฮาไปอาศัยร่างเขาอาร่างเขาก็คือที่บ่พอใจให้เฮาก็มี นะออกมาหากันบ่ได้เว้าได้จาเด้อาได้หนีเขาไปอีหลี
ครับ
อาพูนไปอยู่โคนข้างหนองพุ่นในโลก อาที่นี่ก็บ่เป็นหยังอางวดที่ฮอดที่ถึงนี่พอสิให้จังคักๆเด้อลูกเด้อ อ่าบ่เป็นหยังปัว อ่าที่ผู้ข้าเอง อ่าเกิดความเจ็บความปวดขึ้นถ้าปู่เมตตาสงสารงวดนี้ก็ขอบอกให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงให้มันตรงๆเด้อปู่เด้อ
ถ่ายวิดีโอ
สาธุอีพ่อ อาถ้าไล่รับปากกันไว้ต่อไปนี่สิบ่เฮ็ดอีกคือเก่า อาเพิ่นก็เคยบอกเคยย้ำไว้อ้าวถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองอาหรือว่าในครอบครัวของผู้ข้าพร้อมทั้งแม่บ้านเพิ่นอาเพิ่นได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าเพิ่นล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีผู้ข้าเองก็คือขอโทษขออภัยพ่อ อาขออโหสิให้แก่ผู้ข้า อาที่นี้ผู้ข้าเองก็ที่ได้จดได้จำเอาไว้ก็คือจะบ่เฮ็ดอีกคือเก่าคือหลังพ่อ อาที่ข้าก็ได้ที่ขายก็ได้เนาะผู้ข้าเองยอมรับสารภาพพอ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไป อาผู้ข้ายอมอายอมถวายชีวิตหรือว่ายอมอาเสียสละในเลือดเนื้อร่างกายให้ปู่ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ามันกันสู่กันเอาไว้ใจเย็นๆกันเอาไว้ อาเพิ่นได้ อาทักได้ทวง อาได้บอกได้กล่าวได้ติได้เตือน อาก็ถือว่าเป็นอย่างบุญบารมีของปู่อาหาบางครั้งบางเทีย อาผู้ข้าเองก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่นปู่อาอาจสิฮู้เท่าบ่ทันถึงการ อาหาบางครั้งบางเทียมันก็มีอาย่อมผิดย่อมพลาดไป อาที่นี่ผู้ใดติได้เตือนผู้ข้ามาผู้ข้าก็จะได้เฮ็ดตามที่พ่อบอกอาหรือว่าตามที่ปู่บอกเด้อปู่เด้อ
ใจเย็นครับนิมนต์ครับ
อืมอืม อาเบิ่งให้มันดีๆ อาเบิ่งให้มันชัดๆอีพ่อ อาจังคอยบอกจังคอยเปิดออกมาให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริงเด้อพ่อเด้อ อืมอืมอืม อ่าเดี๋ยวนี้ผู้ข้าเอง อาก็จะได้จดจำเอาไว้ในความอาผู้ข้าเองก็คือสิบ่หลงบ่ลืมอาที่นี้ผู้ข้าเองก็คือจะได้หูแจ้งเป็นจริง อาที่นี้ผู้ข้าเองมือนี้ก็คือจะได้ขอสามโตบนสองโตล่างเด้อปู่เด้อ อาถ้าหากว่าบุญญาบารมีสิ่งใดที่ผู้ข้าเฮ็ดด้วยความดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี อาจงมาบันดลบันดาลอาให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง โอ้ยปู่เอ้ย เป็นหยังจังสิมาทักมาทวงอามามาผู้ข้าห้องผู้ข้าให้แต่น้องปู่เอ้ย ใส่ถุงเงินไว้นี่ล่ะเด้อ อาอย่ามาจกเอาไปเด้ อืมอืม เอาเอาน้ำแซ่บๆมาให้เพิ่นก่อน เอาน้ำแซ่บๆแน่ น้ำแซ่บๆน้ำในขวดในไหนั่นล่ะลูก มาเบิ่ง อืม อ้าวเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพ่อ อ้าขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
มาแล้ว ดูมือนะครับ ดูมือนะครับดูมือเอานะครับ ดูมือเอานะครับซีดูมือเอา
อ่าลงมาไว้อยู่ใต้ขาเด้อลูกเด้อ
ดูมือเอานะครับเมื่อกี้นี้ ดูมือเอานะครับเอฟ ซี นะครับ
เข้าใจ เมียนเด้อลูกเด้อเมียนเด้อ
เก้าหนึ่งห้านะเก้าหนึ่งห้า
อ่าเมียนเอาเลยลูก อ่าปูบอกว่าเลขงวดเนี่ยถ้าเก้าบ่มาสามโตบนแปดต้องมาร้อยเปอร์เซ็นต์ลูก อ่าเสือเอา อ่าเก้าหนึ่งห้าเด้อฟังเอาให้ดีอ่าเก้าหนึ่งห้าเด้ออ่าอาจจะได้ยินบ่สุคนอาญาติพี่น้องที่มาต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างตำบลก็ดี อ่าเก้าหนึ่งห้า
สาธุ
นะ อาล่างนี่เพิ่นบอกว่าหนึ่งสามเด้อ
ล่างสาม
อ่าหนึ่งสามเอาฟังให้ดีได้ลูกหนึ่งกับศูนย์มันเป็นหยัง เอาฟังเอาให้ดีอ่าหนึ่งกับศูนย์มันก็สิ ถ้าหนึ่งบ่มาศูนย์ต้องมาปูเพิ่นวางสันโลก อ่าหนึ่งสามศูนย์สามเด้อลูกเด้ออ่าฟังเอาให้เป็น อาจงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามาอาสู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาเรียนจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
เขียนฉันเขียนนะครับ เอฟ ซี นะ แป๊บหนึ่ง เอฟ ซี นะครับเสียเลกำลังโชว์ เสียเล เสียเลวันนี้ขอดูในท่านนี้นะครับผม มั่นใจเสียเลมั่นใจตัวไหนครับตัวนี้ที่วงกลมนี่วะ มั่นใจหกศูนย์ห้า
มั่นใจหกเซเล่มั่นใจหกศูนย์ห้า
มั่นใจหกศูนย์ห้า เพิ่นเพิ่นซื้อลอตเตอรี่อะไรครับเนี่ย
ซื้อไว้กี่ใบแล้วครับเนี่ย ตัวเลขครับของเสียเล่ หลายเต็มแล้วครับ
ซื้ออะไรเติมนะครับ
เสียเล่จัดแล้วนะครับ
จัดเต็มนะครับ ครับ เอฟ ซี นะครับเซอรี่ซื้อไว้แล้วครับลอตเตอรี่นะครับ
เก้าหนึ่งห้า เก้าศูนย์ห้า
สองพันนี่
เก้ากับหกตัวเดียวกันเสียเล่ว่า แล้วเสียเล่
เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า
เลขที่ชอบหกศูนย์ห้าครับพี่น้อง
สองสองพัน
เนาะ
แต่ค่าลอตเตอรี่
กำลังเคลียร์กับลอตเตอรี่อยู่ครับพี่น้องเนาะ
ครับหันซ้ายหันขวาด้วยเซเล่ครับโอ้โหนะครับเออ
ครับ ผมมั่นใจเด้อหกศูนย์ห้าครับ
มั่นใจ
ศูนย์ห้าเสียเล่มั่นใจครับพี่น้องเสียเล่มั่นใจหกศูนย์ห้าครับ
ครับ มั่นใจหกศูนย์ห้านะครับจากเก้าศูนย์ห้า
เสียเล่มั่นใจหกศูนย์ห้าเลยครับพี่น้องเนาะเอา
ลอตเตอรี่มีเท่าไรเอาหมดครับตอนนี้
เสียเล่มั่นใจหกศูนย์ห้าครับพี่น้อง
ตอนนี้เอาลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่กี่ใบแล้วครับตอนนี้
ศูนย์ห้า
เป็นนี่มันขึ้นขึ้นแต้มเดียวได้ผมมัน
ศูนย์ห้าอย่าลืมเด้อพี่น้องหกศูนย์ห้าเสียเล่มั่นใจครับพี่น้องครับ
เพื่อนได้ทุกงวดนะครับ
ปู่บอกว่าขึ้นไปสูงๆแล้วกลับมาระวังนะครับเหมือนงวดที่แล้วเลย หกเป็นเก้านี่งวดที่แล้ว
อ๋อ
ตัวนี้เสียเล่
ครับ
มั่นใจตัวไหนครับ
หกศูนย์ห้าครับ
เป็นเป็นเป็นพิเศษ
มาอยู่ครับ
หกศูนย์ห้า
นั่นก็ เอาพอเนาะครับเป็นแนวทางเลย
ครับ
ครับแต่ว่าเล่นนักๆผมอ่ะ เอากันยากครับ
สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านนะครับกับเซียเล่นะครับ เซียเล่สารปูขาวได้กับปูขาวเยอะนะครับเซียเล่นะครับ